สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็ส่งงานโมคอสนะครับสำหรับลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์เนาะนะครับมีบุรีรัมย์มีกรุงเทพนะครับเออปทุมนะครับปทุมธานีมีน่านมีสระบุรีนะครับแล้วก็อ่าหลายจังหวัดเนาะอ่ามีอ่าบึงกาฬด้วยนะครับร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองสวงนะครับ แล้วหลายที่ครับหลายที่ส่งเข้ามาจำไม่ได้ชลบุรีก็มีนะครับชลบุรีก็มีนะครับวันนี้ก็จะมา test กับตัวนี้นะครับโปรยูโรเทคสามทางนะครับตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้ย้ำว่าเป็นชิปหรือว่าเป็นอะไหล่แท้ก็สามารถโมได้นะครับค่าโม หนึ่งพัน บาทนะครับถึงอ่ายี่สิบสองธันวาคมนี้นะอ่ายี่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับสองห้าหกหกเท่านั้นนะครับผมนะปีหน้าอัพราคานะครับขึ้นนะครับไม่มีราคานี้อีกแล้วนะ หนึ่งพัน บาทรวมค่าส่งกลับครับผมอ่าเช็คคอร์สให้ด้วยนะครับผมนะราคานี้นะอ่า volume เสียนะครับผมนะปุ่มเสียนะครับเช็คให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะบวกเพิ่มไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะถ้าไม่เสียก็ หนึ่งพัน นะครับรวมค่าส่งกลับเนาะนะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะครับผมนะไลน์มีสองไลน์นะครับ add มาแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ add มาทักมาได้เลยเนาะสำหรับตัวโปรยูโรเทควันนี้เราก็จะมา test นะครับพร้อมส่งงานให้กับลูกค้าหลายๆที่นะครับบางคนส่งมาสองตัวนะครับบางคนส่งมาหนึ่งตัวนะครับผมนะวันนี้ดองงานไว้ประมาณ สองสาม วันนะครับ สามสี่ วันนะครับก็รอทำดีๆก่อนนะครับ test ดีๆก่อนค่อยจะส่งงานให้ลูกค้านะครับผมนะ คอร์สที่โมนะครับไม่มีจีไม่มีฮัมแน่นอนครับผมนะ test ทุกขั้นตอนนะครับผมนะ เอา volume ขึ้นแล้วบอ
จ้ะ ขึ้นเลยนะ
เอาขึ้นเลย ตัวตัวนี้ก็จะเป็นนะครับอ่าเป็นคอร์สสามทางแต่ว่าเราเล่นอ่าสองทางนะครับวันนี้นะมีเบสนะครับกลางแหลมรวมกันเนาะนะครับผมนะเบสกลางแหลมรวมกันความถี่ผมปรับอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับความถี่ลูกค้าเลือกตัวไหนก็ได้นะอยู่ที่ลูกค้าชอบอ่าแนวเสียงแบบไหนเอาขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเสียงก็จะกระด้างหน่อยแรงๆหน่อยนะเอาลงมาก็จะเสียงนิ่มๆหน่อยนะอ่าแล้วแต่นะครับผมนะอ่าวันนี้มา test กันนะครับสำหรับลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์เนาะแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้เนาะเพราะว่าดองงานมาหลายวันแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวคอร์สนะครับส่งมาโมได้นะครับผมนะทุกรุ่นนะครับนะยกเว้นดิจิตอลนะทำแค่อนาล็อกนะครับผมนะทำได้นะครับ อี คิว ก็สามารถโมได้นะครับ อี คิว นะครับ mixer mixer ทำได้แค่บางรุ่นแค่นั้นนะครับเพราะว่าอะไรมันจะหายากนะครับผมนะวันนี้ทดสอบกับตู้เบสสองใบนะครับกลางสองใบนะครับแหลมจรวดเนาะนะครับตัวเล่นนะครับเป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับตัวเล่น ยู เอส บี ธรรมดาเนาะซาวก็จะขอใช้อ่าซาวหนังกลางแปลงแล้วกันแล้วก็จะลอง test หลายๆซาวให้ดูกันเนาะบางทีก็อาจจะมีลิขสิทธิ์นะครับเล่นจาก ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะ อ่า ยู เอส บี นะครับผมต่อเข้ากับคอร์สนะครับแล้วก็จากคอร์สไปที่ Power Amp นะครับผมนะจากคอร์สไปที่ Power Amp เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็โมเต็มสูบครับราคานี้นะครับปกติมันมีโมหลายราคานะครับลูกค้าโมมันจะมีหลายราคาแต่ตัวนี้จะเป็นเต็มสูบแล้วปกติมันไม่ใช่ราคานี้นะครับผมนะจัดโปรให้ถึงยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหกเท่านั้นนะครับผมนะในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับใครสนใจส่งเข้ามาโมได้นะครับนี่นะครับ ตัวเสียงนะครับจาก ยู เอส บี นะผมเร่งไม่สุดนะผมเร่งแค่ยี่สิบเก้านะครับ มันจะสามารถเร่งเสียง ยู เอส บี ได้ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ผม อ่ากดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่จริงนะครับนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็จะเร่งประมาณสักประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็จะแรงเกินไปนะครับอันนี้ต่อโดโดยไม่ไม่ผ่านมิกเซอร์นะครับผมนะถ้าเป็นคอร์สธรรมดาอย่างที่ลูกค้าเคยดูนะครับคลิปที่ผมเทียบให้ดูระหว่างโมกับไม่โมนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเนาะนะครับวันนี้ก็มาส่งงานมา test มาครับเบาๆให้เพื่อนสมาชิกได้ชมได้ฟังกันเนาะนะครับผมนะเสียงอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ความแรงแรงแน่นอนเพราะว่าไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ามือถือนะครับเข้ากล้องประมาณไหนผมใช้ไมค์นะครับจากตัวมือถือตัวกล้องเลยนะครับไม่มีไมค์นอกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเสียงกลางแหลมครับผม แหลมจรวดนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวขอ ขอเป็นเพลงใหม่ครับเผื่อมีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับผมนะเสียงก็เร่งติดมือแรงมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่มแค่อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าก็เอาไปคิดเองนะครับคำนวณเองนะครับถ้าเร่งห้าสิบนี่คือแรงมากนะครับผมนะก็จะเร่งประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวคอร์สตัวนี้นะครับเร่งนิดเดียวดังเพิ่มขึ้นยิ่งดังนะครับผมนะจะไม่ใช่โม step แรกโม step แรกก็จะเร่งขึ้นนิดเดียวดังแต่ถ้าเร่งสุดก็ยังดังเท่าเดิมนะครับผมนะตัวนี้ก็ยิ่งเร่งยิ่งดังนะฮะ เบสครับ ท่านไหนที่บอกว่า power แรงหรือเปล่าช่างเอ็กซ์นะครับท่านไหนที่บอกว่า power แรงหรือเปล่านะครับลองยกคอร์สเดิมของลูกค้ามาลองได้นะครับที่กาฬสินธุ์นะนะครับลองยกคอร์สเดิมของลูกค้านะครับที่มีอยู่ที่ยังไม่โมหรือโมอาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่ยกมาเทียบกันได้นะครับผมนะที่อำเภอกมลาไสยนะ อ่ายกมาเทียบได้เลยนะครับเดี๋ยวจะวัดกันให้ดูเลยว่าเป็นเพราะขยายหรือว่าเป็นที่คอร์สนะครับผมนะขยายแรงแค่ไหนนะครับเร่งสุดแค่ไหนนะครับถ้า gain ขยายมาไม่แรงนะครับนะการทำงานของวงจรไม่เต็มที่นะครับผมนะผมบอกเลยว่ามันไม่แรงหรอกครับบางคนดันทั้งมิกเซอร์สุดแล้วดันทั้งคอร์สสุดแล้วเสียงได้แค่นั้นได้นิดเดียวแค่นั้นทั้งทั้งที่ประสิทธิภาพของดอกลำโพง power amp มันเยอะกว่านั้นแต่มันทำไม่ได้เพราะอะไรครับ gain เขาใส่มาน้อยมากนะครับผมนะก็เลยทำให้เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวมาดูนะครับซาวแห่กันซาวแห่ผมจะเป็นซาวแห่แบบผมเคยเปิดแล้วแหละนะครับ เป็นซาวแห่แบบธรรมดาไม่ใช่ซาวแห่อิเล็กโทนไม่ใช่ซาวแห่ติดเบสนะครับผมนะอ่ามาฟังกันนะครับผมนะ เบสครับผม ย้ำว่าตัวนี้ ยู เอส บี เพิ่มแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำว่า ยู เอส บี เพิ่มแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ถ้าเพิ่มสุดแรงมากนะครับเร่งนิดเดียวคือดังมากแต่ผมไม่เพิ่มสุดนะนะครับผมนะ ซาวแห่แบบธรรมดาก็ดังแรง boost เบสขึ้นมาได้เยอะนะครับการ boost เบสของ cross ได้เยอะลูกค้าไม่ต้องไปเพิ่มเบสที่มิกเซอร์นะครับการที่ลูกค้าเพิ่มเบสที่มิกเซอร์มากนะครับนะดอกเสียงกลางลูกค้าจะทำงานหนักถึงแม้ลูกค้าจะใส่ network ก็ตามนะครับนะดอกเสียงกลางเบสมันก็จะออกมาปนนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาฟัง sound เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับแนวหมอลำอีสานผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมเปิดลองดูนะครับผม ไม่ใช่เพลงติดเบสนะครับลูกค้านะ ทำไมไม่เร่งสุดเลยช่าง X นะครับผมนะ ยู เอส บี นะถ้าเร่งสุดมันก็จะแรงมากเดี๋ยวดอกมันจะขาดนะครับผมนะผมก็เลยเร่งเบาๆเอานะครับผมนะ เพื่อจะเวลาหมุนคอร์สก็จะได้หมุนแบบถนัดมือหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ เบสครับผม สังเกตได้เลยนะครับผมนะถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับผมนะอ่าเบสมันจะเบามากนะครับเบสมันจะเบามากแต่ตัวนี้สามารถ boost ขึ้นได้นะครับผมนะแก้ไขนะครับในการ boost เบสก็คือสมมุติว่าลูกค้าดันนะครับผมนะดันอยู่มิกเซอร์ขึ้นมานะครับโดยการผมเปรียบเทียบโดยการผมเพิ่ม ยู เอส บี ขึ้นมานะครับผมนะเพิ่ม ยู เอส บี ขึ้นมานะครับลูกค้าก็จะได้ความแรงที่อยู่ cross เยอะขึ้นนะครับผมนะผมก็จะเพิ่มไปสัก สี่สิบสอง นะครับแล้วกันนะครับผมนะ
ผู้บ่าวเฮา
เห็นไหมครับเร่งนิดเดียวดังนะฮะเร่งนิดเดียวดัง
แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเว้า มา
เป็นยังไงบ้างครับผมอันนี้เพลงลูกทุ่งธรรมดาไม่ไม่ใช่เพลงติดเบสนะเป็นลูกทุ่งหมอลำธรรมดานะครับสามารถ boost เบสขึ้นมาได้เยอะมากนะครับผมนะสามารถ boost เบสขึ้นมาได้เยอะบางทีนะครับเราไปดันอยู่ mix สุดแล้วนะครับ boost ไม่ขึ้นนะครับเชื่อผมเลยใครที่ไม่เชื่อลองไปเปิดเพลงที่เป็นเพลงลูกทุ่งธรรมดาไม่ติดเบสดูนะไปเปิดใส่เครื่องลูกค้าดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะตัวนี้ boost ได้แน่นอนนะครับผมนะเสียงดีเสียงแรงแน่นอนนะ
นางเอกหมอลำหงายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา
เอาประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะนะครับผมนะไม่เกินสิบห้าวิว่างั้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงเห็นไหมครับการโมคอสนะครับผมนะเบสมันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนไม่ว่าท่านจะเปิดเพลงค่ายไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นเพลงต้นฉบับนะครับสามารถบูตขึ้นมาได้แน่นอนนะครับผมนะใครไม่เชื่อก็ยกคอร์สมาลองกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ส่งงานลูกค้าประมาณเท่าไหร่สิบสอง สิบสามเครื่องเนาะประมาณนี้นะครับผมนะดองงานไว้ สองสาม วันนะครับผมนะลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่จัดก็อยากจัดก็รีบจัดเลยนะครับผมนะเพราะว่านะครับใกล้ออกพรรษาแล้วงานจะเยอะนะครับถ้าเกิดมีงานแล้วส่งมารีบๆด่วนๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมทำได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ละเอียดนะครับถ้าทำใจเย็นมันก็จะได้ละเอียดได้ทดสอบทดลองนะครับเพราะว่าคอร์สแต่ละตัววงจรไม่เหมือนกันนะครับในการแก้ไขการดัดแปลงก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมนะรีบเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้านะครับแอดไลน์นะครับจากเบอร์โทรจาก ไอ ดี นะครับไลน์มีสองไลน์นะครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยนะแอดมาแล้วทักมาได้เลยครับผม